เมืองทองทีวีพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาที่สนามสถาบันพละศึกษาจังหวัดอุดรธานีนะครับ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมามีฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ เป็นศึกฟุตบอลฉลองเมืองอุดรธานีครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เดินทางมาอุ่นเครื่องไกลถึงดินแดนภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมีเกมอุ่นเครื่องมาแล้ว สอง นัดด้วยกันนะครับ คือบุกไปเอาชนะทีม ที โอ ที เอส ซี มาได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดนะครับ เอาชนะทีม อาร์มี่ มาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เกมนี้ออกมาเยือนไกลซะหน่อย แต่ว่ากระแสตอบรับของแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด รวมไปถึงแฟนคลับของอุดรธานี เอฟ ซี เนี่ย ต้องบอกว่าต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวละครับ ชั่วโมงนี้กระแสของฟุตบอลไทยของเรากำลังฮอตฮิตติดลมบนนะครับ เดิมทีเดียวแล้วฟุตบอลในแต่ละลีกแต่ละดิวิชั่นนั้นก็มีกระแสการต้อนรับการเข้าชมในแต่ละเกมค่อนข้างที่จะหนาตาอยู่แล้วนะครับ ประจวบเหมาะกับผลงานของทีมชาติขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราในสองทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาผลงานดีมากๆก็เลยทำให้กระแสบอลไทยของเราบูมขึ้นมามากกว่าเดิมอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ สารัชอยู่เย็นครับ หนึ่งในขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยของเราก็มีแฟนๆสาวๆนี่ฮะรุมขอถ่ายรูปแหม่เจ้าตัวก็ ดังขึ้นมาในพริบตาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สำหรับสารัชอยู่เย็น ในส่วนของ ร้านขายของที่ระลึกนะฮะสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็นำมาจำหน่ายที่หน้าสนาม สถาบันพละศึกษาจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ไม่มีโอกาสในการเดินทาง เข้ากรุงเทพมหานครแล้วก็ เอส ซี จี Stadium นะฮะจะได้มีโอกาสซื้อของที่ระลึกของสโมสรไว้เป็นเจ้าของนะครับ ช่วงนี้ชุดแข่งขัน ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็อยู่ในช่วงของการลดราคาด้วยล่ะครับส่วนเสื้อในฤดูกาลใหม่เร็วๆนี้ครับ ก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับแฟนคลับเตรียมเก็บเงินตุนเอาไว้ในกระเป๋าได้เลยรวมไปถึงตั๋วปีด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้ที่จะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับ อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นห่วงในเรื่องของตั๋วปีนะฮะเร็วๆนี้ได้จับจองเป็นเจ้าของกันอย่างแน่นอน นี่ครับเราเข้ามาสู่ภายใน สนามรังเหย้าของทีมอุดรธานี เอฟ ซี นะครับแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเต็มความจุของสถาบันพละศึกษาจังหวัดอุดรธานีเลยทีเดียวนะครับก็เป็นฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับ แฟนคลับกิเลนผยองกับแฟนคลับอุดรธานีก็สามารถที่จะนั่งคละอยู่ด้วยกันได้ หลายต่อหลายคน อาจจะเชียร์ทั้งสองสโมสรในเวลาเดียวกันก็เป็นได้ด้วยล่ะครับ ถึงเวลาการแข่งขันแล้วล่ะครับ ดัชกรทองเหลาพาเพื่อนร่วมทีมเดินลงสู่ภายในสนามนะครับ ก็ผู้เล่นตัวจริงตัวสำรองในเกมนี้ก็จะลงไปโชว์ตัวก่อนนะครับ ให้แฟนคลับชาวจังหวัดอุดรธานีได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างใกล้ชิด รวมไปถึงทักทายกับผู้บริหารของทั้งสองสโมสรด้วยครับ ก็ทั้งคู่ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับ หรือ โตโยต้าลีกครับนะครับ ฟุตบอลอุ่นเครื่องที่จังหวัดอุดรธานีก็เลยมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีนะฮะ ต้องบอกว่าสีสันการเชียร์ของแฟนคลับอุดรธานี เอฟ ซี เนี่ย อลังการงานสร้างจริงๆเลยแหละครับ แม่ก็สร้างบรรยากาศที่น่าประทับใจในเกมอุ่นเครื่องก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นครับ มาดูไฮไลท์เกมการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับ เป็นอุดรธานีได้เขี่ยลูกก็เริ่มเล่นก่อนนะครับ แต่ว่าโอกาสลุ้นแรกเป็นของทีมเยือนครับ เคลตันซินวาวอลเลย์ด้วยซ้ายแม่ลูกข้ามคานออกไปไกล ปิยพลพานิชกุลครับ เติมมาสุดเส้นหลังแล้วตวัดคืนมาให้ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ โอ้โห ยิงไปฉลับแผงหลังของอุดรธานีได้ลุ้นต่อเนื่องจากลูกเตะมุมครับ โอ้โห แล้วคลุกคลิกคลุกคลิกหน้าประตู แม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำนะครับสำหรับกิเลนพยอง ลูกตั้งเตะระยะหวังผลได้ดัสกรทองเหลาวางไปให้เคลตันซินวา เทคตัวสะบัดโหม่งลงพื้นแล้วนะครับ แต่ว่าบอลมันเบาไปนิดหนึ่งเข้ามือผู้รักษาประตู โอกาสลุ้นของอุดร เอฟ ซี บ้างนะครับ ลูกโยนยาวแต่ว่ากวินธรรมสัจจานันท์ก็รับสบายสบาย มาริโอยูรอฟสกี้มีการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยนะฮะ ก็เลยให้วุฒิชัยทาทองลงมาเล่นแทน <laughs> และการวอลเล่ที่ซ้ายเต็มๆของเคลตันเนี่ยได้ลุ้นเหมือนกัน กสิเดชเวทยาวงศ์ครับทางฝั่งซ้ายทำชิ่งกับเคลตันซินวาและเคลตันไหลให้กับทิติพันธ์ดึงจังหวะโยกหลบหนึ่งครั้ง โอ้โห ยิงด้วยขวาเน้นๆแล้วนะครับ แต่ว่านี่ฮะผู้รักษาประตูของอุดร super save ปัดออกหลังไปได้ โอกาสลุ้นเป็นของทีมเยือนมากกว่านะครับกสิเดชดึงมาเข้าซ้าย ยิงไปติดยังได้ลุ้นต่ออยู่ฮะ เคลตันยกบอลจนถึงวุฒิชัยทาทองครับ โอ้โหแต่ว่า โอ้ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนนะครับ วุฒิชัยมาจากตำแหน่งล้ำหน้าถึงมงเข้าไปก็ไม่ได้ประตูครับ ตัดมาอีกครั้งหนึ่งครับ ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เติมทางฝั่งขวา แล้วก็ปิยพลพนิชกุลครับ มาตามนัดวางบอลมาให้ดัสกรทองเหลาโอ้โห แม่กัปตันโก้ทิ้งตัวโหม่งเน้นๆกะจะย้อยให้เข้าเสาสองนะครับ แต่บอลมัน control ยากฮะออกหลังไปได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ อีกครั้งหนึ่งต่อเนื่องกสิเดชแตะมาเข้าขวาข้างไม่ถนัด ยิงหลุดกรอบไปไม่ได้ลุ้น และช่วงท้ายเกมนะครับ แม่อุดรธานี เอฟ ซี เองมีโอกาสที่จะได้ประตูขึ้นนำเช่นกันนะครับ แต่ว่าจังหวะกึ่งยิงกึ่งพานี่ผ่านหน้าประตูไปได้ลุ้นครับ จบครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็เสมอกันไปอย่างสุดมันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ระหว่างพักครึ่งนะฮะ ผู้บริหารของทั้งสองสโมสรก็มีการแลกของที่ระลึกกันด้วยละครับ มาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดยังเช่นเดิมนะฮะ สารัชอยู่เย็นวางบอลมาให้กับปิยพลพนิชกุล พยายามจ่ายไปตรงกลางให้กับเคลตันซินวานะครับ แต่ว่าผู้เล่นของอุดรสกัดออกหลังไปได้ก่อน เนี่ยฮะ สารัชอยู่เย็นครับ ต้องตัดเกมในแดนกลาง เพราะว่าช่วงครึ่งเวลาหลังอุดรมีแรงฮึดจากกองเชียร์ครับ เคลตัน แหม่พลิกตัวยิงครับ แต่ว่าระยะมันไกลไปนิดหนึ่งบอลมันเดินทางนานฮะ แล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยกสิเดช ทำชิ่งกับสารัตและสารัตไหลคืนให้กับปิยพลพนิชกุล โอ้โห ไอเดียดีครับ โอ้ยิงปั่นไซก้อย แม่แต่บอลมันไซส์น้อยไปนิดนึงครับ หลุดกรอบออกไป โอ้กวินธรรมสัจจานันท์ก็ได้โชว์ super save ครับปัดลูกยิงของทีมอุดร เอฟ ซี ไว้ได้ แล้วก็ปิยพลพานิชกุลครับ มาสกัดออกหลังไปได้อย่างหวุดหวิด มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ ดากันทลายิตเองต้องการทดลองทีม แล้วก็ต้องการให้นักเตะ ลงสนามกันครบทุกคนนะฮะ เมื่อสักครู่วิษณุศักดิ์แก้วเรืองก็ลงไปแทนกวินธรรมสัจจานันท์ด้วย แล้วก็เปลี่ยนอีกหลายตำแหน่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนาพลายนุ่ม ทศพลลาเทศสลาวุธกัลยาณบัณฑิต สุริยาสิงห์มุ้ย พีรดลฉ่ำรัศมี ศิวกรจักขุประสาทเสกสิทธิ์ศรีใส อนุวัฒน์อินยิน ชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์รวมไปถึงวีรวุฒิกาเยี่ยมครับ เรียกว่าเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดเลยละครับ แต่ว่าช่วงนาทีที่แปดสิบแปดครับ จังหวะสวนกลับของทีมเจ้าถิ่นฮะ อุดรธานี เอฟ ซี เป็นเอเรโนปิเยกิโนนะครับวอลเล่ที่ซ้ายสวนทาง เข้าไปตุงตะข่ายนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นน้องนุกจากกรีนิ่มนวลนะครับ ลงมาแทนวิษณุศักดิ์แก้วเรืองด้วย โอ้ ต้องชมแหละครับว่ายิงดีจริงๆ ยิงแปรเล่นทางไปเข้าเสาสอง แล้วก็ เอส ซี จี มีเวลาทวงประตูคืนไม่กี่นาทีแล้วครับ ลูกตั้งเตะของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับแหม โยนกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาก็ไปเข้ามือผู้รักษาประตูนะครับ อีกครั้งต่อเนื่องครับ ยังมงสกัดกันออกมาไม่เคลียร์นะฮะ มาแต่ว่าระยะของการทิ้งตัววอลเล่ของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมันไกลไปครับทำให้จบเกมการแข่งขันนะครับเป็นทีมเจ้าถิ่นอุดรธานี เอฟ ซี เอาชนะทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลนัดพิเศษฉลองเมืองอุดรธานีครบหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีครับนี่คือบรรยากาศหลังเกมการแข่งขันที่เมืองทองทีวีของเราเก็บภาพมาฝากนะครับก็ต้องบอกว่ากระแสตอบรับของแฟนคลับชาวอุดรธานีที่มีต่อสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั้นน่าชื่นใจจริงๆล่ะครับเป็นภาพบรรยากาศที่ดูอบอุ่นมากๆนานๆทีพวกเขาจะได้มีโอกาสพบกับนักเตะชื่อดังของประเทศไทยนะครับรวมไปถึงนักเตะทีมชาตินะครับ นี่ฮะการจัดฟุตบอลนัดพิเศษแบบนี้ขึ้นก็เลยทำให้แฟนคลับได้มีโอกาสใกล้ชิดนักเตะชื่อดังของเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสารัชอยู่เย็นมาริโอยูรอฟสกี้ธิติพันธ์พ่วงจันทร์รวมไปถึงดัสกรทองเหลาด้วยนะครับกำลังถูกน้องๆรุม ขอลายเซ็นแล้วก็ขอถ่ายรูปรวมไปถึงกัปตันตองกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยนะครับนี่ฮะ ผลงานของกัปตันตองในขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยนะฮะทำให้ น้องๆเยาวชนได้รู้จักพี่ตองเพิ่มมากขึ้นนะครับฮะมีขอถ่ายรูปเพียบเลยรวมไปถึงพี่ตังสารัชอยู่เย็นนะครับ แหมก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่าชื่นใจจริงๆ ที่ชาวอุดรให้การต้อนรับสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราอย่างอบอุ่นนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่สนามบินแล้วนะครับตามกันมาส่งถึงสนามบินกันเลยทีเดียวเมืองทองทีวีของเราจะทิ้งท้ายภาพบรรยากาศที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก่อนที่ขุนพลกิเลนผยองของเราจะขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพมหานครในโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดที่สามของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะซึ่งโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับก็หวังว่าสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนเมืองอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงให้กำลังใจสโมสรอุดรธานี เอฟ ซี นะครับในการสู้ศึกฤดูกาลหน้าแล้วก็เลื่อนชั้นให้ได้นะครับเพราะว่ามาตรฐานของสโมสรอุดรธานีนั้นค่อนข้างที่จะดีพอสมควรน่าจะใช้เวลาไม่นานในการถีบตัวเองขึ้นมาลีกสูงสุดของเมืองไทยนะครับยังไง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ